เดินทางมาจนถึงอาทิตย์สุดท้ายของ Queen of Tears กันแล้ว และล่าสุด TVN ได้ปล่อยฉากสั้นจาก EP 15 มาให้เราได้ดูกันเพิ่มอีก ว่ากันว่าเป็นฉากเกี่ยวกับการตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆของฮง Haein จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย แน่นอนครับด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนและทุกคน ตอนนี้ Hyun woo ออกจากคุกแล้ว เพราะหลักฐานและข้อกล่าวหาคดีฆาตกรรมที่มีทั้งหมดนั้นเป็นของปลอม แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าคือตอนนี้นะครับฮง Haein ผู้น่าเกรงขามกำลังคอยตามสืบ Hyun woo อยู่ห่างๆ เพราะหลังจากที่เธอเจอเขาในคุก เธอก็เอาภาพเขาออกจากหัวไม่ได้เลย ทั้งๆที่ยุนอึนซองเนี่ยก็ใส่ร้าย Hyun woo ไปต่างๆ นานา ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เธอกำลังตกหลุมรักเขาอีกรอบจริงๆ ตลอดเวลาที่ Haein ดูเขา เราจะเห็นว่าเธอคอยจดอะไรบางอย่างตลอดเวลา น่าจะเป็นการบันทึกเรื่องราวและลักษณะนิสัยของเขา จนตอนนี้เลขานางงเลยว่า Haein เป็นอะไร จะมาสะกดรอยตาม Hyun woo ทำไมเนี่ย แต่ Haein นะครับก็บอกว่าไม่เป็นไรตามเขาไปก่อนเถอะ ยังไงตอนนี้เขาก็ไม่รู้นี่ว่าเราแอบดู ตัดมาที่ฝั่ง Hyun woo แน่นอนครับ ตอนนี้ครอบครัวของเขาดีใจมากๆ ที่เขาออกมาจากคุกสักที และดูเหมือนว่า Hyun woo คงแอบรู้นิดๆว่ามีคนกำลังมองเขาอยู่ห่างๆ และทุกคนคิดว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ Haein จะจำ Hyun woo ได้ไหม และใครจะมีแผนอะไรอีก ติดตามกันได้ใน Queen of Tears EP 15 ครับผม